ดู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  เฮ้ย ไอ้นี่เป็นเต็นท์ใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
กางให้เป็นด้วย
หนาวมากทุกคน ตอนนี้อุณหภูมิอยู่กี่องศา
9 องศาครับ
8 องศานะครับ
เฮ้ยสวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ <laughs> ที่ไหนนะ
แม่สลาหลวง
แม่สลาหลวงนะครับผม ตรงนี้อยู่ตรงอะไรสักที่นั่นแหละ แต่บอกว่ามันโคตรหนาวเลยครับทุกคนแบบเฮ้ยเย็นเย็นเย็นดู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  ไปไหนแล้ว โอ้ยโอเคครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะฮะ ตอนนี้ลมเย็นมากครับผม
ตอนนี้หนาวมากครับ
ครับผม
มือชา
ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ
เราอยู่ที่ แม่สลาหลวงครับ
แม่สลาหลวง
เลยห้วยน้ำดังมาก็จะถึงที่นี่ครับ
โอ้โหแบบ
แมปลับ
บรรยากาศเป็นไงครับ
บรรยากาศ ดูฝั่งนู้นอะ โคตรสวย
โคตรสวยแบบว่ามันก็จะหนาวมากเลยทุกคน ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่กี่องศา
เพื่อนๆอาจจะดูว่ามันไม่หนาวนะฮะเพราะว่ามันยังเช้าอยู่
ไม่เช้าแล้วพี่ <laughs> จะมืดแล้วเนี่ย
อุณหภูมิให้ดู
ตอนนี้ที่เข้ามานะครับก็ยังไม่ได้เปิดคลิปแล้วก็เลยมาเปิดข้างบนนี่แทนนะครับ <laughs> มัวขับรถด้วยนะครับทุกคน
มันเป็นอันนี้นะนี่ เห็นไหม
อ๋อ
มันขึ้นอำเภอปาย
อ๋ออำเภอปาย13 องศานะครับเพราะว่าตรงนี้ใกล้ๆปายนะครับผมตอนนี้ 5:30 นะฮะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โคตรเท่ เฮ้ยทุกคนไอออกปากเลยอะ เฮ้ยเย็นไหมครับ
เย็นครับ
บรรยากาศเป็นไงมาครับ
หนาวครับแต่นอนคนเดียวเซ็งมาก
หนาวครับแต่นอนคนเดียวเซ็งมาก
เดียวไม่หนาวกว่าฮะ
โอเคเดี๋ยวเราเป็นแนะนำสมาชิกกันดีกว่าว่า เฮ้ย ที่นี่มีใครมั่งโอเคไปนะครับผม นี้เราก็มาแนะนำสมาชิกของเรานะครับอีก2 คน
ครับผม
สวัสดีครับคุณโย
สวัสดีครับผม
ทริปก่อนนะครับไม่มีแฟนนะครับทริปนี้มีแฟนแล้วครับผม
จะไม่ไหวแล้ว
ไปครับ อันนี้ก็มาสมาชิกอีก อันนี้นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
ตอนนี้ก็ ทำอะไรครับ
ทำใจ
ได้ข่าวว่า ไอ้นี่เป็นเต็นท์ใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
กางให้เป็นด้วย
เต็นท์ใหม่นะครับกางให้เป็นด้วยครับมีนเป็นไร
อากาศมันหนาว
เชื่อเลยครับว่าหนาวจริงหนาวจริง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันดีกว่าครับผม
ทุกคนครับ <coughs> ตอนนี้ก็มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ครับไม่ได้ <laughs> แบบถ่ายเลยนะครับตอนนี้ก็ โหหนาวมากครับทุกคน ไม่รู้กี่องศานะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูตอนนี้เขาก็ ดูบรรยากาศ นี่ก็เป็นอาหารของเรานะครับก็จะเป็น หมูจุ่มเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อันนี้ที่น้าเพิ่งทำใหม่คืออะไรนะครับ
ปลาหมึกคลุกเกลือ
หมึกคั่วเกลือนะครับผมดูไม่เหมือนหมึกคั่วเกลือ
เค็ม
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 ทุ่ม ครึ่งนะครับผม หนาวมากทุกคน ตอนนี้อุณหภูมิอยู่กี่องศา
9 องศาครับ
8แล้ว
8 องศานะครับมีไอออกปากด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างครับพี่นัทครับ
ก็ มือชาเท้าชา ปากชา
ไอ้นั่นก็ชา
อันนั้นก็ชาแต่มันหลอดก็วัดไม่เป็นไงบ้างครับมีน
เอาแล้วหายแล้ว
เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศ
สุดยอดครับต้องพาแฟนมารับรองจับใจแน่
แล้วมีแฟนยังครับ
ยังครับผม
หุย
ว้าวเลย
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
สบายสบายเหมือนอยู่บ้านนะบอกเลย
ดูแต่งตัวดูเขาแต่งตัว โอ้โห คนนี้นี่คือแบบชุดนี่เขาเต็มที่สุดแล้วนะครับเต็มที่สุดละ ก็มาบอกแบบบรรยากาศตอนดึกๆนะครับ <laughs> ก็หนาวมากทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว
ตอนนี้8 โมงครับผม
เวลา8 โมงนะๆกี่องศาตอน
หนาวมาก นี้7ฮะ ก็ยังหนาวเหมือนเดิม
ก็ยังเย็นอยู่นะครับ ตอนนี้ทุกคนยังไม่ตื่นกันเลยฮะนี่ตื่นกันอยู่2 คน ตอนนี้ <laughs> โอเคตอนนี้ผมก็สุมไฟละสุมไฟ <laughs> ผมก็ก่อไฟผมไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่า อันนี้ เฮ้ยมันมืดเพราะว่าเมื่อคืนมันรกมากตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราไปเคลียร์สถานที่กันดีกว่า ไป ตอนนี้เราก็เคลียร์ของในโต๊ะเสร็จนิดหน่อยนะครับผม เรามาล้างหน้าแปรงฟันกันเนี่ยเรามีแผนกพ่อบ้านใจกล้าอยู่หนึ่งคนนะฮะ เป็นไงบ้างครับกับการโดนน้ำยามเช้าครับผม
สุดยอดครับผมดูมือเอาก็แล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวผมคงต้องโดนน้ำด้วยแหละเพราะว่าผมก็จะแปรงฟัน ดีกว่า นะครับผมตอนนี้เราก็มาทำ breakfast นะครับผม เฮ้ย breakfast ตอนเช้านะครับเนี่ยครับมาเป็น ของที่เราจะมอบให้แก คนในทริปของเรากินนะครับมีแค่นี้พอแล้วครับ มีแค่นี้นี่ เห็นไหมครับ
เห็นฮะ
นี่โอเคต่อไปเราทอดไข่กันดีกว่า สุดครับ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไฟแรง ไฟแรงเกินนะฮะ ให้มันได้แบบ ตรงกลางนะฮะ มือกล้องกลัวมือกล้องกลัว นี่ มื้อเช้านะฮะ เดี๋ยวอันนี้ส่งต่อให้ พี่แบ็คก่อนเลยนะครับคนแรก ครับ
ว้าว โอ้
จัดว่า
น่ากินครับ
จัดแล้วโอเคครับเดี๋ยวให้ ตัวเขาไปกินก่อนนะฮะโอเค เดี๋ยวเราก็ทำกันเรื่อยๆนะฮะ บรรยากาศชิวๆกับ กาแฟแบบ อันนี้นะครับเป็นกาแฟจาก อาคาม่านะครับผม การบนนี่ เฮ้ย บรรยากาศมัน
เยี่ยม
เยี่ยมอะทุกคนคือแบบ เฮ้ยจิบกาแฟเช้าๆแล้วแบบวิวข้างหลังของผมก็คือเมืองปายนะครับคือ เห็นไกลๆนู้นจะเป็นเมืองปายนะฮะ ได้อยู่นะเนี่ย ใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอเค ทุกคน สำหรับ ตัว คาอาม่าอภินะครับ อภิ <laughs> ตัวนี้นี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะทุกคน สำหรับคนที่ชอบแบบ body เบาๆนะครับแล้วก็กลิ่นผลไม้นะครับ ตัวนี้ แนะนำเลยฮะ ติดต่อได้ทางร้านเลยนะครับ อาคาอาม่านะฮะ <sighs> สุดยอด
อีกาเหมาะขนาด
เหมาะ <laughs> จบไปแล้วครับผมกับทริป
ทริปร้ายๆ
ร้ายๆแม่สลาหลวงนะครับผม
ที่สวนสนเชียงใหม่หางดงครับผม
ที่ ไม่ใช่โซน่
ไม่ใช
มันที่ ตรงนี้แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนครับผมแม่ฮ่องสอนแม่น้
แห่นี่
ปลายไม่เหรอ
นี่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 บ้าน
นี่ครับผมเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นนี่ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็ก นะครับผมใครอยากมานะครับก็
หา Google ไม่ใช
<laughs> เปิด่แมพหา Google นะครับผม
แม่สลาหลวง
ตรงนี้ก็อยู่ที่แม่สลาหลวง มันขึ้นมาทางห้วยน้ำดังครับผมใช่
ทางไปปลายอะ
นั่นแหละแล้วก็ เข้ามาเรื่อยๆนะฮะมันเป็นที่ลับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบกันแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ เจอกันครับบ๊ายบาย